เอาแล้วยายสนจะได้หมวกไหนใส่เข้าป่าละอีทีนี้ <laughs> แยกหมวกยายสนเหรอพี่น้อง
ยายโชคดีมาอยู่ที่นี่ฟินแลนด์ ดินแดนที่ธรรมชาติงดงาม สีสันสวยงาม
เพื่อนบ้านตื่นแต่เช้า
เปลี่ยนไปตามฤดูกาล
สวัสดีทุกท่านทุกคนเด้อค่ะเด้อ สวัสดียามเช้าค่ะ
ฤดูกาล และวันเวลา เก็บเห็ดเข้าป่าอย่างสุขใจ เก็บเบอร์รี่ที่มีสีสันสดใส
พัวเหมือนตา
ตกปลารักในการผจญภัย
เพื่อนบ้านไม่เห็นยายสนเดินมาข้างหลัง
เข้าป่าเข้าใจ ยายเข้าใจไออุ่น
บรรยากาศยามเช้าของพวกเราค่ะ ตักน้ำไว้รดผักค่ะ
ยายมีแฟนเป็นหนุ่มแดนไกล
ชีวิตประจำวันของพวกเรา อยู่ชนบทจะอยู่กันแบบนี้แหละค่ะ
และหลงรักเรื่องราวผจญภัย ร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมปันใจ เข้าป่าเข้าใจ หลงรักกลิ่นอายฟินแลนด์
เพื่อนบ้านจะได้เปรียบยายสน บ้านยายสนไม่มีน้ำบ่อค่ะ
ดินแด น
จะใช้น้ำฝน
ที่อบอุ่นงดงาม ฟินแลนด์
ที่เราเก็บไว้ได้ ที่เรา
ดินแดนแห่งรักงดงาม
เก็บไว้ในถังนะคะรองเอาไว้แล้วทีนี้เราก็ไปรดผักอันนี้เพื่อนบ้าน ดีกว่ายายสนมีน้ำบ่อ ไปค่ะไปดูคุณตาทำอะไรกัน เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าคุณตาของเราทำอะไร ตื่นเช้ามาพวกเราไม่ได้อยู่ซุกกันดอกพี่น้องอุ้ยผักเพื่อนบ้านไอ้อย่างงามพี่น้องเดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดูผักเพื่อนบ้านกับผักยายสนผักยายสนกองดองแกงแดงอยู่พี่น้องเอ้ย มันกระแดงมดมันหนาวปีนี้พวกไอ้ผลไม้พวกสตรอเบอรี่พวกอะไรก็ไม่ค่อย จะดกค่ะแต่ว่าพวกบลูเบอรี่พวกผลไม้ป่าอุ้ยมันชอบอากาศแบบนี้ดกจริงๆพี่น้องพวกผักเขาจะเร็วมากขึ้นเร็วมาก พอถูกแดด เปรียบเทียบผักเพื่อนบ้านกับผักยายสนให้ดูเด้อพี่น้อง ของเพื่อนบ้านขึ้นดีดีแกหวานถี่หวานหนาแล้วยายสน คุณตาบอกว่าอย่าหวานถี่มากมันก็เลย ไม่สมบูรณ์แล้วก็เลย ได้ห่างๆนกกินสตรอเบอรี่คุณตาจะเอาผ้ามาคลุมไว้ให้ ไม่คลุมก็ไม่ได้กินแต่พี่น้องนกกินหมดก่อน อันนี้ผักชียายสน อยู่แค่นี้ผักสลัดมาแล้วคุณตา เดี๋ยวไปดูชัดๆกันคุณตาทำอะไร ใส่สะท้อนแสงให้ด้วย ผลไม้เริ่มจะสุกแล้วค่ะก็ต้องทำแบบนี้แหละค่ะไม่งั้นนกกินมดก่อนไม่ได้กิน
Pää tehdä sille vielä.
ใส่เสื้อสะท้อนแสงให้ด้วย
Mitä se vielä ottaa, kun päät pannaan siihen?
เยอะ คุณตาบอกว่าโอ้ยรีบถ่ายทำไมมันยังไม่เสร็จไม่เป็นไรเราก็อยากดูวิธีทำโอ้โห <laughs> ไปเอาชุดที่ไหนมาใส่นี่นะ อ๋อแกพับขาขึ้นนึกว่า ไปเอาชุดที่ไหนชุดที่ว่าเวลาเราใส่ไป หนองไปตกเบ็ดตกปลานะคะ อันนี้ ประเพณีของเขาก็เหมือนบ้านเรานั่นแหละพี่น้องเห็นไหม บ้านเราเวลา หน้าข้าวออกรวงเนาะก็ไปทำหุ่นไล้กาเอาไว้อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็หน้าผลไม้เนาะค่ะ นกมันมากินผลไม้เขาก็มาทำหุ่นไล้กาเอาไว้ค่ะพี่น้อง มาเด้อมาชมบรรยากาศด้วยกัน รัตนรุกี้นี่ตัวละ
Sitten tekee ensin pannu nuo.
เดี๋ยวบอกว่าเอาอะไรผูกสิมันจะได้ไม่แกว่งไม่ต้องแขว่งเอ้ยไม่ต้องผูกแกบอก เอาแล้วยายสนจะได้หมวกไหนใส่เข้าป่าละอีทีนี้ <laughs> แยกหมวกยายสนเหรอพี่น้องเอ้ย ตอนนี้8 โมงนะคะ8 โมงกว่าๆหน่อยๆ คือว่าหัวมันตะไคร้กินเลย
Huomenta kaikille.
สวัสดียามเช้าทุกคนเมื่อกี้เรา พูดเป็นภาษาของเขานะคะ คุณตาของยายสนก็เคาะเปี้ยงเปี้ยงอยู่ทางโน้น อันนี้ของเพื่อนบ้านเห็นไหมคะ เห็นที่ว่าเป็นต้นเป็นพุ่มอยู่โน้นมีแต่ ของกินได้ทั้งนั้นนะคะ พวกนี้จะเป็นพวก หมากไม้ด้วยค่ะผลไม้หรือว่าหมากไม้ค่ะ กินได้ทั้งนั้นค่ะต้นสูงๆซ้ายมือนี่ก็ใช่ค่ะ
Sundari.
ยอด ก็จะปิดเอาไว้กลัวกบกลัว สัตว์เล็กจะตกลงไปเนาะค่ะ อยู่นี่ก็มีกบเหมือนกันค่ะ
No niin.
จิ้งจกจิ้งเหลนก็มี
Kasvu tuonne.
โย แกก็จะเอาไปเก็บไว้นู่นไว้ในโรงผักของแกแกกลัวยุงจะไปไข่ใส่ แกจะไปไว้ในโรงผัก ฟ้าโปร่งเลยวันนี้พี่น้อง อันนี้หญ้าตั๊กแตนก็มีทุกที่เลยพี่น้อง เห็นไหมเป็นดอกแล้วอันนี้ อันนี้สวยค่ะดอกไม้ป่าสวยอยู่แต่ว่า ต้นของเขาใบของเขาจะเป็นหนาม Ota nappi pois irti ensin kuuliko? มันมีกระดุมนั่นน่ะคุณตา
Ei se on siinä vähän.
บอกมันมีกระดุมไม่เชื่อคุณตาเอ้ย ค่ะยายสนก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะ ที่พี่ๆน้องๆทุกท่านทุกคนเข้ามาชมจนจบคลิปค่ะ กราบขอบพระคุณมากๆทุกรัก ทุกไลค์ทุก love ทุก ๆกำลังใจนะคะ ที่มีมาให้สำหรับยายสนเสมอมา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายสนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ กราบขอบคุณมากๆค่ะ ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย รักทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ